สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราเรียนรู้ถึงเรื่องคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เราเรียนรู้เรื่องประโยคที่จะนำคำศัพท์นั้นไปปรับใช้กันได้แล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูตัวอย่างสนทนา เพื่อเวลาที่เกิดสถานการณ์ขึ้นจริงเนี่ยเราจะได้รู้คร่าวๆว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะ อ่ะในนี้ประโยคสนทนาซื้อขายนี้มันจะต้องมี2คนเนาะผู้ซื้อกับผู้ขาย เราจะขอแทนตัวเองว่า A B A คือผู้ขายแล้วก็ B คือผู้ซื้อนะอ่ะ ขอเป็น A ก่อน เวลาลูกค้าเข้าร้านเราก็จะบอกว่า你好我可以帮你吗你好我可以帮你吗อย่างที่บอกกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าเราเจอใครที่เรายังไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยแล้วเราต้องการให้ความเคารพกับเขาเราสามารถเปลี่ยนจากคำว่าหนีเป็นคำว่าหนินก็ได้นะดังนั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะคะ您好我可以帮您吗您好我可以帮您吗สวัสดีค่ะมีอะไรให้ฉันช่วยคุณได้บ้างไหม ทีนี้เราจะตอบรับเราก็จะบอกว่า是的อันนี้เป็น B แล้วนะ B ก็จะบอกว่า是的ใช่หรือว่าได้หรือว่าครับค่ะแล้วแต่เราจะแปลนะคะ是的เป็นประโยคตอบรับ是的我想看一下在架子顶上的那件衬衫可以吗是的我想看一下在架子顶上的那个件衬衫可以吗ใช่ฉันขอดูเสื้อเชิ้ตที่อยู่ตัวบนนั้นน่ะบนสุดนั้นได้ไหมหรือว่าขอดูเสื้อเชิ้ตตัวบนสุดนั้นด้วยครับแล้วแต่ว่าเราจะแปลยังไงมันก็ความหมายเหมือนกันนะคะหรือว่าจะขอย่อประโยคนี้ให้มันสั้นลง โดยการนำประโยคก่อนหน้านี้นะมาใช้是的我想看那件衣服可以吗ไม่รู้ใครจำยังจำได้อีกไหมถ้าจำไม่ได้ก็เปิดกลับไป ลองเปิดกลับไปดูเนาะ那件衣服แปลว่าเสื้อตัวนั้นในกรณีที่เราจำทั้งประโยคนี้ไม่ไหวใช่ไหมเพราะว่าอันนี้แบบบนนั่นบนสุดขึ้นไปอีกนะเราก็แค่บอกว่า是的我想看那件衣服可以吗那件ก็คือตัวนั้นแล้วก็ชี้ให้เขาไปนะคะ是的我想看那件衣服可以吗แบบนี้ก็ได้นะคะโอเค ต่อไป ประโยคต่อไปหลังจากที่ลูกค้าขอใช่ไหม B เขาเป็นลูกค้าเนาะเขาขอที่จะดูแล้วเราก็ต้องให้เขาดูนะ A เขาก็จะบอกว่า当然当然给你แน่นอนเลยได้อันเนี้ยสำหรับเธอลองดูสิ当然给你当然给你ลูกค้าชอบเริ่มชอบแล้วน่าจะนะ เขาก็จะถามว่า多少钱多少钱多少钱แปลว่าเท่าไหร่นะคะ ต่อไป A ก็ตอบตามเลขไปเลย เลขเราเคยเรียนกันในบทแรกนะ ถ้ามาถึงบท 3 ใครลืมย้อนกลับไปอ่านได้นะคะ อ่ะในที่นี้ยกตัวอย่าง 100 หยวน 100 หยวนเราเรียกว่า一百块一百块หรือควายจำได้ไหมยังจำได้ไหมในบทที่ 2 อันนี้อยู่ที่บทที่ 2 ทุกอย่างโยงกันหมดเลยนะ คำว่าควายกับหยวนเป็นคำเดียวกัน แต่ควายเนี่ยเป็นภาษาพูดเนาะหยวนเป็นภาษา จะพูดก็ได้จะเขียนก็ได้เป็นภาษาที่ทางการกว่า เรียกแบบนั้นดีกว่า แต่ในเนี้ยมันเป็นประโยคสนทนา เราชื่อเลยพยายามจะยกตัวอย่าง ประโยคที่มันใช้จริงๆ ในชีวิตประจำวันเขาใช้คำว่าควายกันเพราะมันเป็นภาษาพูดนะคะ ก็บอกว่า一百块一百块แปลว่าตัวเนี้ย100 หยวนนะคะ แปลได้เหมือนกันเลยอ่ะจะตกลงละตกลงว่าโอเค好的好的เรารู้กันอยู่ว่า好แปลว่าดีเนาะ好的ดีเลย เอาเลย โอเคครับ好的ผู้หญิงก็ใช้好的ได้นะ ในภาษาจีนไม่มีครับค่ะ อันนี้แปลตามภาษาไทยนะคะ อ่ะพอลูกค้าตกลงจะซื้อแล้ว คนขายก็บอกว่า好的给你好的给你เห็นไหม好的ได้ค่ะ อันเนี้ยให้คุณสำหรับคุณเลย给你ให้คุณนะคะ หลังจากนั้นจบประโยคสนทนาทุกประโยคแบบเรียบร้อยเรียบง่ายที่สุด谢谢谢谢ขอบคุณเขาไปด้วยนะคะ โอเค สำหรับเรื่องที่ 3 ที่เกี่ยวกับการซื้อขายและต่อรองราคานะคะ เราชื่อก็หวังว่าทุกคนจะนำไปทบทวน แล้วก็นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่เรื่องที่ 4 เป็น เรื่องเกี่ยวกับการสนทนาในร้านอาหารนะคะ